ตอนรถดุดมาอันยังบ่ทันมานี่ฮะ
มาตัวรถรถอันมาดุดดินทางอุทานนะ
เออ
อ่านรถไถฮะ
อันนี้มาน้ำหลัง อันนี้มาน้ำหลัง
รถไทยฮะ แล้วฟังเดินรถไทยฮะ
แต่เขาเอิ้นรถไถเขาไม่ได้เอิ้นรถถีบบ้าบ่
เออเออรถไทยบ่นะฮะ
เขาเอิ้นรถไทยแต่ว่ารถไทยแก่พื้นนะเขาเอิ้นอิหยังค่ะ
รถตอกตอก
อันนะฮะ
กระบะคอยาวกระบะคอยาว
กระบะเคยยัง
กระบะ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางเมืองลาวฝั่งไทย ทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย มื้อนี้ทางน้องธงก็ได้มาอ่าถมทางหมู่บ้านสายบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเก็บเงินกันถมทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังถมอยู่เนาะเอ้ยลาเอ้ยแหลมป้านางเราก็หากันมาแต่เตาถ่าน โอ้ เอ้ยแหลมแล้วก็มาเนาะ เรามาซอยกันนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง โดยทางน้องธงก็มาเนาะช่วงเช้าทางน้องธงบ่ได้มาก็เลยมาช่วงแลงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มาอ่าขนขี้ดินซอย ทางอ่า เอื้อยแหลมทาง
แม่นบ่ด้ามช่วงจะไม่นอน
เอื้อยหลานี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง
ให้มัน
อ่ะโอเค เนาะ
ดีตั้มบ่
โอ้
ท่านละทางอีมีเพิ่น
อ่าสบายดีป้านาง
โดยสบายดี
มื้อนี้ก็ป้านางมาร่วมวงเนาะบ่ป้านาง
สบายดีเด้
สบายดี
โอ้
อ
พากันมาร่วมวงอันส่วนดินเนาะมื้อนี้เนาะ
รวมวงมารวมวง
มาล่วงมาล่วงปัดที่ข่าว
รวมวง
สามัคคีกันพอคืออยู่แล้วกันรวมวง
รวมวง
เฮาเฮาแตกแตกต่างคำใหม่
วงยังไง
เปลี่ยนแปลงทำใหม่
<laughs> อ่า
ทีมเอ่อ
อ๋อ
ไอ้ทีมยังก็ ทีมส่วนดินบ่ให้เขาให้จ้างก็จ้างเลยนะ
ฮะ
เอาเอาเอานี่ก็จะเอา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 
มารถเหยียบมันแน่นเลยได้นี่
ดินแข็งแล้วเนาะรถเหยียบ
รถอีหยังเหยียบ
จะโล
โล่งอะไรรถโล่งผู้บ่าวเจ้าอะไร
<laughs>
เออ
มันเป็นหมักหินนี่นี่
อีหยังกับผู้บ่าวอีหยังกับผู้บ่าวหันหาผู้อันนั้นก็บ่เห็นมีว่ะ
เฮ้ซ่านตะลุ่มขึ้นไป
เดี๋ยวน้องทองไปกู
ซ่านตะลุ่มขึ้นไปแล้วก็สูดซ่านตัวนี้ลงมาแบบนี้
ฮะ
มาสิจับก็ให้โอ้นิ้วเป็นคุ้มตัวไหนดิ
เออให้เฮา
เออ
ให้เฮาอยู่บ่บัดนี้
เอ้ยยันจะลื่นเอ้ย
อ๋อให้เฮาอยู่
เอ้ยก็เลยเสียจะอยู่
ออกกำลังกาย
เออ
ไปทง
โอ้ยน้อยแท้นี่มองนี้นะ
เออเอาไปซะก่อน
เอาไปเอาไปมันหลายเที่ยวอยู่เด้อ
มันเหลือมันหน่อยจึงว่ากันใหม่
เจ้าเจ้าอย่าตีมาบ่น้อยฮะ
เล่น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 
เอากล้องตั้งอยู่นี่เลยบ่ไปเดินน้ำแต่ก้นเดี๋ยว ฮะ
ทั้งหน้าเจ้าเลย
เออบนได้รูปลุกใส่รถ
มองได้ไม่คุ้มเลยใส่รถ
ทั้งข้างทั้งนั้นแล้วมันรูปนะชวนลายน้ำหงเบื้องนี้
ฉันเจ้าเที่ยวดูขอไม่ได้เที่ยวดู <laughs> ขออยู่เท่าทาน หากันเข้ามาเมื่อนี้เลย
กะลงมาใกล้ๆนี่ก็ได้นี่ซ่อนมันแอบเลยเด้อเฮ้ย แม่นแล้วรถเหยียบเลย ต้องไปซ่อนตัวลุ่มพี่ มันซ่อนตัวเงามันขึ้นไปพี่
บอกให้มันตามบ่ได้เขาก็ไปเฮ็ดแตะพูโลด
ไปใส่ตัวนั้นมาลุบได้หัน
เนาะ
วางนั้นได้มันต่ำ
เดี๋ยวตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยว สระใกล้กว่า
ไว้ให้คนนี้มาก่อน
แม่ เอาเอาเอา
ส่วนทางเดียวกันก็เป็นมัน
เจ้าละตำเฮา
ยุงยุง
บ่ได้เจตนานี่
เจตนานี้
เอาไว้
ฮะ
กล้องคือถ่ายอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายอยู่
ห้องเพลงซื่อ
เอาเต้นแล้วนะ
บอเต้นแล้วนะ
เจ้าหน่อยเขาสิว่าเฮาบ้าดิ
เต้นแล้วนะมึงไม่ให้ดอกแห้งมวน
รออยู่ รออยู่รอเนี่ย
รออยู่รอ
เออรออยู่รอ
ชวนกันหน่อยสำคือคนเลยเนาะ
ๆแม่
ชวนแหละ
ส่วนบางอย่างเลยส่วนเนาะ
สวด
ชวนหาว่าใหญ่คือคนแล้วก็สั่นคือคน
จะมาคือแท้เนาะจะมา
อันนี้พระชอดน้อยยาวคือคนเนาะ
อืม
น้อยยาว
ย่อย
อันนี้พะว่าใหญ่เงาโอ้ยใหญ่สั่นโอ้ยบอกพี่ใหญ่เงาพะว่า
ไปพ่อแล้วทงไป
อืม
ละไล่เที่ยวกับมันก็นั่นเนาะ
เลื่อนลงนี้
ปะดังนี่บุญวาสนามีแด มาถึงจังหวะ
ยังว่าคิดว่าแล้วแล้วยังไม่ได้แล้วอยู่โทรไปแต่เมื่อเช้าเนี่ยเออป้า
อืม บอมือเช้ามันมีหกกอง
แต่ว่า ป้าว่าป้าว่าป้า
เฮาเห็ดเฮาเห็ดกับเด็กน้อยแล้ว
ป้าป้าหันอยู่อัน อยู่ดงวะตัดพื้นอยู่
ป้าลงพี่แล้วทางนี้มันนอนอยู่
เฮาเห็ดกับเอ่อ อันนี้ก็
อืม อือหือน้องโชค
น้องโชคกับน้องอ้ายเพิ่น
ถนนถนนอยู่ไสเขตถนน
ถนนอยู่ไหนเด้อถนนอยู่นี่
ไปนี่ไปนี่นี่ดิ
อ่า
อือหือพากันไปถกใช่ไหมเปิดไว้ได้อันนี้ กะพระเรียกเน่นก่อน
เอามื้อเช้านี้เราเซ่เขาป่าพุ่นเลยแล้วก็
ไปสิ
รถใหญ่แหละ รถใหญ่พอเขาไปชวนเขา กล้องนี้แหละใจกล้องเขาสุดท้ายมื้อเช้านี่
ตอนรถเขามาแบบบ่อันนั้นเนาะให้เขาเกณฑ์เขาเลย
ตอนรถดุดมายังบ่ทันมานี่ฮะ
มันมาตัวรถรถอันมาดุดดินเท่าหาน้ำ
เออ
อ่านรถไถฮะ
อันนี้มาน้ำหลัง อันนี้มาน้ำหลัง
รถไทยฮะ แล้วฟังเด้อรถไทยฮะ
เออรถไถฮะแหละเขาเอิ้นรถไถเขาไม่ได้เอิ้นรถบ้าบ่
เออรถไทยบ่นะ
เขาเอิ้นรถไทยแต่ว่ารถไทยแก่พื้นนะเขาเอิ้นอิหยังค่ะ
เออ
รถตอกตอก
อันนั้นฮะ
กระบะคอยาวกระบะคอยาว
กระบะเคยยาง
อืม
กระบะคอยาว
อันนั้นฮะเขาเอิ้นรถไถรถไถหน้านะหันเข้ามา เกตนี่ฮะ หรือสิเถียง
ใช้ใหญ่
หมอเขาบ่เถียงเราคนมาอยู่ไทย
ว่า
อ่ะหยุดหยุดหยุดสต็อป
รถแมคโคร
บ่อย่าเถียง
โอ้ย
โอ้ประดังเลย
อยากเถียง
โอ้เด้
เออรถโลก็ว่ารถโล อันนี้รถไถไหมมันมีพานแล้วก็มีอันนั้นข้างหน้าค่ะ
อืม
อืม
มีมีคาดไทยอยู่ข้างหลัง
เถียงอีกบ่ เอ
อ่ะสต็อปหยุด
อเถียงอีกบ่
อย่าเถียงเด้อเถียงบ่ได้แพ้เลย
ใช่
เนาะเถียงบ่ได้แพ้เด้อต้องเถียงชนะได้บ่ได้แพ้ได้เถียงชนะเลย
เถียงเถียงให้มันชนะเด้
เออ เจ้าบ่เคยไปไทยคือเราจะบ่ฮู้ได้
มุนไป ว่าได้เคยไปเฮาอยู่แต่บนอยู่แล้ววะ
บ่ลงเลย
บ่นี่นะนี่
เฮาบ่เคย
ไป
แม่นสิบ่
เฮาบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
เจ็ดได้เจ็ดเถื่อ
จักเทื่อ
เออโอ้อะไรนี่มียังกันนั่นนะฮะ
บ่แม่นเจ็ดเทื่อ
ว่ามันต่ำเนี่ยค่ะ
บ่แล้วคิดว่าตะคุยตะไง
เอาแล้วนะเอาที่สบายใจ
บ่แล้วทางนี้มันสิโกนแล้วทางนี้
อืม ตรงนี้มันสิโกนแล้ว
มันแน่เนาะ
แหลมมันเนี่ยจะได้กองนี่นะแสะลงมานี้ก่อน
ได้แล้วมั้งทงนั่นน่ะเอารอดนี่แหละก็พอแล้วตัวน่ะฮะ
อันอันทั้งเถื่อกูสิล่มไหม
บ่เห็นหุ่ง
เออ
เขียนเด้ออย่าไปนั่งบ่เห็นหุ่งเด้
มึงก็ตีนเตะซ้ายเตะขวานี่ล่ะ
อุตส่าห์ว่าอันนี้ก็ มึงแต่ใส่แต่คนเนี่ยแหละ
โอ้ยพี่มาทางพี่นะกล้องเขาอยู่พี่ กล้องอยู่พี่
อันนี้ก็กล้องคือกันได้ใส่ได้เด้อ
รักอันนั้นนี่พนัง
เอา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  เจ้าก็อย่าอะไรวะ เอาได้เลยน้องทงไปทางไหน
ได้ไปทางใหม่ต่อ
อืม
เอาเอามาซับวางนี้ดู
โอ้ยเนาะ
โอเคตอนนี้ก็ มองนอนๆผัด
เห็นบ่หังบ่แดงกูถือกระตามาจมเจือ
พ่อตอนนี้บ่แตก
มองนอนๆผัดบ่มีไฟอยากเหยียบเนาะคันมันเป็นรถจักรนาลีก
เอากระย่านเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวรถใหญ่เขาก็เหยียบกระเปดอก
นี่ละล้อเหยียบนี่ใช่ป่ะ
อ่ะ ไปละ
เอาซับลงไม่ผม
แม่นบ่รถโลน่ะรถเอ้ยล่ะ
โอ้ย มา
ซับโดนนี่ เจือลงแล้วก็เจือไว้แถวนี้ก็ได้เดี๋ยวบัดนี้
พูนเทวมาตามหลังนะเทวนะ
โอ้
จะมาให้หยังเที่ยวเขาบ่ได้ต้องการโตเจ้า
ตอนนักเลย เออ
พูนสบายดีเทว สบายดีดู
ใช่ เดี๋ยวขี้หาย
เฮ็ดแถวเนี่ย
สิสิไปไส
หลายหลาย บ้าอะไรมันแน่น
เออนะเขาก็ว่าเสียละ
บ่วางนี่บันนูนเดี๋ยวบันนูนนูนบัดเดียว
ยาอะไรรถเหยียบไปเหยียบมาประเภทนี้
อย่าไปนะบ่เห็นหุ่งไปยังตะต้องนะ
เออเอาแต่ในจอมันลง
ไปเหยียบมาแน่นนี่มันลง
ยันปะนางผลิกเนาะปะนาง
ป้าเราก็ไปแย่ไข่มดแดงก็เด้อคำเดียวเต็งสิบ่เห็นหังมัน
บ่ได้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 เด้
อ่าไปกันเด้อทุกคนเด้อเอาหังมดแดงก็เห็นหังใหญ่ๆทางหลังเฮือนเจ้าเห็นไหมทง
โห ฮะ
ทางหลังเฮือนเจ้าค่ะนี่นะคนมาเอาแม่
หังอะ
ยังกองนั้นไปจากกองนั้น
ตองหอยนางค่ะ
โอ้หังหมดแดง หลังเฮือนเฮาบ่
ชื่อหยัง
โอ้เฮาก็บ่ได้เลาะทางหลังเฮือนเฮาซ้ำ
ทองตัว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเนาะ
ชื่อของกิน
เฮ้ยปิดสตั๊บเนี่ยสิซื้อมาม่า
อ่ะโอเคนะยังเหลือกองนั่นบัดนี้กองสุดท้ายแล้ว
บ่อะไรก็ไปแล้วได้ทางนั้นก็
ปะนางหยิบแง่ไข่มดแดง
ฮะแล้วเพลนี่มาจอดได้เนี่ยเนาะ
เอา
อือ
ไปแม่เอาไปนะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยจะขับบ่เสียบกระแจไว้ให้
ใครวะลูกแปดห้าห้าหนึ่งใครวะ
อือ หาหนึ่งนี่เล็กมาแล้วเนาะ ฮะเดมาฮะเด เล็กมา <laughs> บอกเลข
หมดแดงก็เดินมันสิบ่เห็นหัง
เออไปเคลียร์ไป
เห็ดซอยดอก
ป้าโต
นะ
มามาเจ็ดช่อยมันสิแดด
เดี๋ยวก็มาเห็ดซอยดอกไปเอา
ป้าโต
พี่น้อง
มาบ่แม่นมันสิบ่แล้วก่อนบ่วะ
เฮ้ย จะว่า
สองมือ
จะมาเห็นแล้วกับไปจัง
นี่ก็ นี่ก็เขาอันนี้เขาทางโค้งเลย อันนี้ก็ใส่แล้ว เขาเพื่อน
ทางโค้งนี่จ้อเนาะ
ย่อ
นาทีเขาก็เอาเข้าไปอีก
แล้วนี่เขาจงมาข้างเบื้องหาพี่น้อง ไปกันอีก ได้อยู่บ่ตั้งได้บ่
ลองเบิ่ง
ไว้จังไหนเฮากันแล้วเลย
เจ้าแล้วก็แล้วมันคนแล้วนี่
บอกกันพี่น้องเฉลี่ยกันน้อยเดียวหนึ่ง เออถ้าตัวเป็นกองแล้วนี่มันไป
แวบ แวบ โทรศัพท์โทรศัพท์
เนี่ย
โทรศัพท์ตุ้ง เกือบ เกือบชูแวบเลย
โอ๊ย จะผลิตแท้
ได้แล้วได้แล้ว
เกือบให้ขาดอยู่
อย่าติ้งเด้อ ติ้งบ่ฮู้นำเด้อ
โคตรน้องที่เหลือเกิน
ใช่อยากกดเกือบใช่ เกือบขาดนี่
เกือบขาดขาดเลย
ใส่หลาย ชื่อแต่บุญธาดิงห้างปี สองสามปีขึ้นละ
ความหักก็คือเกิบ
มีบ่สองบ่มีเลขบ่
ทนขนาดนะเกือบนี่นะ
อ่ะเต็มเลยท้อง
ไปรถจังเลยนักนะ
ความหักก็คือเกิบบ่ไอ้แหลม
เป็นอะไร
มันขาดแล้วก็ทิ้ง
ได้หรือเปล่า
ความหักคือเกิดบ่ ก็ว่าแต่ฉันมาเปรียบเทียบความหักคือเกิด
ท่องเลย
เบื่อแล้วก็ทิ้มบ่ ใช่เบื่อแล้วก็จะทิ้มบ่
เอาเขาใส่จนเบื่อจนมันขาดไปแห้งเขาก็ทิ้ง
คือเขาทิ้มจ้าเอาไหม
เท่ๆนะเพื่อนนะถึงถิ่ม
อันนี้อุตส่าห์ว่ากำข้อมเด้อ
เฮ้ยเอาไว้
เขาบ่เคยทิ้งใครนะ
เนาะคนหักเดียว
บ่เขาเขาทิ้มเจ้าหันบ่มันเจ้าทิ้มเขา
หักเดียว
เออก็ย้อนว่าเขาใส่เขาเลินเติม
ตื้อแต่ผู้ชายที่ นี่แต่ว่าใช่เขาเท่ๆเขาใช่ดิ
ก็บอกอยู่กันคันหู้เขาจะทิ้มให้บอกว่าเราเลิกกันเถอะว่าสิ เขาหู้แล้วเขาจะทิ้มเขาเขาก็ทิ้งทิ้มพักอ่อนบ่ยอมเสียเปรียบ
เอาเลิกกันเถอะ
รถไฟรถไฟ
เอารถหักเขาสิตาย
รถไฟเจ้าวะพายดู พายดูรถไฟ เขาเจิดวะ
เออ ลูกพนัง
เขาฟังเสียงรถ
แน่นอนรถรถไอ้รถเมื่อ
เด้เราไปของเราเด้เด้
ลงมาลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ย
ลงมาเลย
ลงมาลงมา
มาบันนี้ลูกบันนี้ถึงตาลูกเด้
<laughs> หาแต่ไหนมาหาแต่ไหนมา
เอาปะนางไปกี่เดี๋ยวพ่อไปแย่บุแดงแล้วว่าถ้าลูกชายเรามาแล้วควักมาเด้อแล้วว่าไปสิ
อืม
ถึงไกล
เมื่อกี้นี่
เราไปแย่ไข่บุแดงพูดหลังเพื่อนน้องพงผู้
มาป้าป้าป้าส่วนนะ
สบายดีเน่ให้อยากเลยคุณ
ผู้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 
คุณทางหน้าคุณได้บ่แม่นทางหลัง
เอาเฮ้ย
เอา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 
เอาเอาหามใส่หามใส่
ไฟรถคงเก่าอะไรเพื่อมันเหยียบลง
พูดเพื่อนกูพูด เพื่อนกูพูดพูด
เฮ้ย
อันนี้วางนี่นี่
เออมองนี่ก็ได้นี่นี่
นี่นี่นี่ให้มันโนนคือกระบังนะ
ทางขึ้นเลยเพื่อนกูพูด เรียกประตู
พอพอมีบอลลีกเลยเนาะ
ประตูนะตู้หัวนะไปไปไปบอกดู ทางเจ้านำใส่เองเนาะกันนะ
อันจะ ขอน้ำนี่เด้อสะ
ฮะ
พอยังไง
ขอหลายคนนี่แหละ
ขอน้ำเด้อแล้ว
ขอน้ำนี่เด้อ
ขึ้นมาขออย่าง
เอา ขอน้ำนี่เด้อจักจักสัตว์จักไรเนาะเออเอา
ขอดิน
เอาแล้วนะ
เอ้ยสบายดีเด้อทางนั้น
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
พระเอกมาครับนางเอกมาแล้วเมื่อกี้นางเอกบ่ได้ซ้ำได้แต่พระเอกบัดนี้ ลูกปะนางลูกปะนางไปหาเนี่ยไข่มดแดงอะไรแล้ววะเนี่ยเราจะเป็นหงไข่มดแดง
เห็นแดงห้างหนึ่งไม้ไว้ตั้งแต่ จะได้มือแล้ว เนื้อเขาไก่ๆทุก น้องทงทงไอ้ เพื่ออะไรภาคยาละเมื่อย ตันทางตันทาง ตันทาง ตันทางยังไง
นะกดโค้ง
จอจอ จอเออ
เรากดโค้ง
ซื้อซื้อน้ำมากินหน่อยเด้อเออเอาน้ำเย็นเด้อเออกูเป็น
หางัว
เออกดโค้งมาแล้ว
เจ้าได้ซื้อมา
บอ เราหางัวตั้งแต่ตอนเพลผู้ยังบ่ทันเห็นงัว
ซื้อน้ำกินมาเด้อ
เราบ่ได้ยิน
บ่เราได้ยินแล้ว
เราบ่ได้ยินเราหางัว งัวเราบ่เห็นตั้งแต่เพลนี่
เราบ่ซื้อน้ำเย็นให้เจ้าดอกเราหางัวเราห่วงงัวเรา
ที่น้ำเย็นมากกับน้ำก้อนเนอะถุงหนึ่ง
บ่ รวมด้วยช่วยกันเนาะ ทางกระทั่งเขาหมู่บ้านเขาเองนี่แหละ
แต่ละปีเนาะ
สมก็ได้นะเงินเขาออกให้แล้ว
ได้ได้ได้
นำหนาก่อน
เออ
หักมันนี่นะ
เราซอจะเห็นบ่มันเป็นสปริงเราซอ เห็นบ่
โค้ง
เราซอก็คำนะ
จะมาโค้งวะ
แล้วมันก็เป็นสปริงยืดออกยืดเข้า
ยืดอยู่
อืมเอาก็มายืดออกมันให้มันยาว
มันยืด
เจ้าเจ้าฉันจะบอกจะบอกเขาจะกระทำสั่งใส่เจิดเด้
มันยืดได้อยู่
คือเก่าจะเห็นผมไม่คือเก่า
เจ้าต้องทำแบบ
มันยืดได้อยู่
ให้เราแนะนำเลยนะ
เออเอาเราซอเลยเอาเป็นเราซอเลยเอาขวดเอาเราซอมัน
ขวดพอได้มากวบไว้ฮะ
อืม อืม มันก็บ่มีแนวเป็ดคือเก่ามันก็ยามัน
อันว่าท่านเนี่ยเจ้า
เราซอก็คงคือเก่า
เจ้าลองพลิกท้ายเออพลิกให้เขาเบิ่งแน่
ที่เราชอบมาเนี่ยว่าสิเนาะ
อันนี้เขาแต่งใส่ซื่อ
นะคือเราท่อข้าข้ามหมูจักกันล่ะ
เราชอบ
เห็นบ่
อืม
ตัวใหญ่นะบ่
มันยืดออกยืดเข่าเวลาเจ้าข้ามลงแล้วมันยืด
เออสอันนี้
เราชอบตัวใหญ่
เออข้ามลงแล้วมันยืดเห็นบ่
สปริงอันนี้
มันระบาดแข็งๆคนก็คดมาได้เลย
บ่มันมีตัวน้อยอีกเด้เราท่อ
ต้องเฮามีได้สองสามอันกู
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่
จริงนะ
เอาดิเราผู้เห็ดเป็นนี่ดิ
ๆเออก็ให้เราเฮ็ดให้
ไปอยู่ใกล้ๆให้เราเห็ดให้ ลองมึงดูก็อยากเห็นกันนะ
เราสั่งแป้งให้พวกมันสั่งประกอบ
แม่นบ่
เออสั่งมั่งบ่
สร้างแป้งบ่สร้างประกอบบ่
บ่แม่นเราสร้างแปลง
พอได้เนาะใช่ ต่างจะเป็น
สั่งมั่งบ่
อย่างจำเป็น
ต่างจะเป็นพอได้
เขาเห็ดมาดีแล้วแต่ข่อยผสมเขาอีก
อืม
ไปไป
ผสมเพิ่ม
เออ
คือก้อนปูนเหรอวะ
ทั้งนำทั้งตอน
เนี่ย เดี๋ยวหนึ่งสองสาม สองส เอา เต้นเต้นเต้น
เอากระโดดกระโดดชุดเลยกระโดด
มันจะออกกำลังกายให้เด้ไปว่ามันจะม่วนน้ำนะเมื่อยกะ
เด็ดน้อยๆนะนี่แข็งแห้งเด้อ
ทั้งแข็งทั้งขาทั้งแขน
อืม
ไหลลงกันเบิดเลย
เล่นน้องธง เล่นน้องธงเหนื่อยไป
อ๋อตัวจนคงจนล่นล้อ
ได้แล้ว
ได้รถ
ถ้ารถรถเขาเกตดีๆก็คว้างมือได้รถเขาเกตนะ คือว่าแคบแคบ
น้องไปว่าแล้วอันนั้นนะ
นี่เวลาเขากระสะนี่นะรถ ใหญ่เขาเหยียบมันกับแปร
เอา นะเราก็มาด้วยนะเราจะจกมาน้ำเนี่ย
อ่าเรื่องกับแปร
ใช่
เนี่ย เนี่ย จะใครหักไปเด้เด้ไปเด้
เด้เฮือนเราเด้ลังก่อน
เออ
เฮือนเรางามๆเด้เฮือนเรา
เพื่อนงามเลยวะ
เฮือนเรางามๆเด้เฮือนเรามันขึ้นเฮือนเฮากับไปฮอดละวงเฮือนเราน่ะ มันขึ้นเฮือนเรานี่แหละเฮากับไปฮอดละวง
คือว่าเป็นเรื่องเท่าไปแล้ว
เอามาถอดเลย ออกมือว่านนี่บ่
วานวานนี่บ่
วันนี้
ไม่บอกเขาสะมันกับแปร
แฟน
เป็นเป็น
แฟนแฟนเลยแฟน
แปรมันแปร
เออแปลเออถึงแปลแปลเออ
แฟนหาว่าถึกแล้ว
เอานี่เนาะสัพภาษาไปถึงจ้ะ เอาโต ห่างหันเด้อคุณน่ะ คนนี้น้อยสิเสียเที่ยงแรงห่างหันเด้อคุณน่ะ
เราไปซะ
เอาเออเขาก็เลยจะพยายามตายใช่ไหม
เราไปกินซ่อนมาหรอจังไรเขาสิให้เราเปลี่ยนฮะ
เราไปเลาะ เราไปสำรวจ
เราไปสะให้ เราหากนมาเราขับรถมาขี่กันทำออกมา มานอนที่พวกเขาเตือนแล้ว เราเทียมไปเทียมมา
ฮอด
โอ้เนาะ
มันเอาคืนว่าฝนตกบ่ตกครับ
พอดีลงภาพน้ำจะ ป้ารุ่นขนาดคืนนี้คือสิตกเลยคืนนี้นะ
พาดำเลย
นี่เดี๋ยวถ้าไม่เปลี่ยนยังไงเนาะ
ป้าเลื่อมทั้งลมหมดเลยค่ะเจโม่ ไม่ได้ดอกมันไม่ได้พิษสิคะว่าแบบนี้
โอ้ พี่ใจ
พิษยังไม่ได้ว่ายัง
พี่ตัวยาวนี่
พิษไม่ใช่
เนาะ
ตัวใดผิด
รถมงเนี่ยเขาเห็นได้มาเลย
โอ้ยทำแบบนี้กันนะ
ให้ยอด
อ่ะโอเคเนาะตอนนี้ก็ เฮ็ดแล้วเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องธงก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าโตนั่นน่ะทางเวลาเพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี่เนาะทางน้องธงหาก็มาเฮ็ด อ่าสองกองนี้เนาะทางน้องธงก็
เอาละอย่างเขาไปก่อนเด้อ
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วเนาะโอ้ทางเวลาเมื่อก่อนแล้วเนาะ โดยอ่ะโอเคเนาะทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ โดยก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธง อ่ะโอเคเนาะทางน้องธงก็ สิขอลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี